สวัสดีม สาม อีกครั้งเนาะ คลิปนี้เป็นคลิป อธิบายวิธีการหาปริมาตรกรวยนะคะ ปริมาตรหมายถึงเนื้อในของรูปทรงนะคะ ปริมาตรกรวยก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ภายในกรวยอ่ะเราจะมาดูว่าในการคำนวณหาปริมาตรกรวยใช้สูตรอะไรและมีที่มาอย่างไรก่อนอื่นเลยในหน้าจอที่ทุกคนเห็นจะเห็นทางด้านซ้ายเรียกทรงกระบอกทางด้านขวาคือกรวยค่ะ ระหว่างทรงกระบอกและกรวยสองรูปนี้เนี่ยจะมีฐานที่มีขนาดเท่ากันหมายความว่า ทั้งทรงกระบอกและกรวยรัศมีฐานนั้นเท่ากันนะคะ ใช้สัญลักษณ์เป็นตัว R และจะมีความสูงกรวยกับ ความสูงทรงกระบอกเท่ากัน เราจะใช้สัญลักษณ์ ความสูงเป็นตัว H นะคะ ขออ้างอิงถึงทรงกระบอกนะคะว่าปริมาตรทรงกระบอกเนี่ย มีค่าเท่ากับนำพื้นที่ฐานคูณสูง ซึ่งฐานทรงกระบอกเป็นวงกลม พื้นที่วงกลมคือ พาย r กำลังสอง และสูงเราจะใช้แทนด้วยตัว h เพราะฉะนั้นปริมาตรทรงกระบอกที่นักเรียนทราบมาแล้วคือ พาย r ยกกำลังสอง h โดยคำว่าปริมาตรในทางคณิตศาสตร์สามารถใช้ตัวอักษร v แทนได้นะคะ อันนี้เคยเรียนผ่านมาแล้วนะคะว่าปริมาตรทรงกระบอกเท่ากับ พายคูณ r ยกกำลังสอง h พายก็คือค่าเดิม ที่แนะนำไปในคลิปที่แล้ว r คือรัศมีฐาน h คือความสูง ในทำนองเดียวกันถ้ามีกรวยที่ฐานเท่ากับทรงกระบอกและสูงเท่ากับทรงกระบอก จากการทดลองหนึ่งนะคะ จะทำให้เรียนทราบว่า ปริมาตรกรวยหนึ่งอันนั้นคิดเป็นหนึ่งในสามของทรงกระบอกนะคะ หมายความว่าปริมาตรกรวยก็นำเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับปริมาตรทรงกระบอก เมื่อกี้ทราบมาว่าปริมาตรทรงกระบอกคือ พาย r กำลังสอง h จึงได้ว่าปริมาตรกรวยนั้นเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณ พาย r ยกกำลังสอง h นะคะ โดยพายก็คือค่าพายตามที่กำหนด r คือรัศมีฐานกรวย h คือความสูงกรวยนะคะ สูตรนี้จะนำไปใช้ในการคำนวณปริมาตรของกรวยทุกชนิดเลยนะ แต่ว่าเป็นกรวยตรงนะคะ ตัวอย่างของการหาปริมาตรกรวยตัวอย่างที่หนึ่งกล่าวว่า โจทย์กล่าวว่านะคะ ถ้าความสูงของกรวยเป็น สิบสี่ เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางฐาน หก เมตร คำถามคือกรวยนี้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เมตร โดยกำหนดมาให้ว่าพายมีค่าประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ค่ะ โจทย์ถามถึงอะไรก็ให้ตั้งสิ่งนั้นขึ้นมาเลย โจทย์ถามถึงปริมาตรกรวย เพราะฉะนั้นวิธีทำ เริ่มจากอ้างถึงสูตรปริมาตรกรวย เขียนว่า จากสูตรปริมาตร กรวย เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณพาย r ยกกำลังสอง h นะคะ อันนี้จำเป็นมากเลยต้องจำสูตรให้ได้ นักเรียนจะพบว่าถ้าจะคำนวณหาปริมาตรกรวยได้ต้องทราบอะไรบ้าง มีอยู่สามตัวที่ต้องทราบคือพาย ซึ่งโจทย์กำหนดชัดเจนนะคะ และตัวถัดมาที่ต้องทราบคือ r ซึ่ง r หมายถึงรัศมีฐานของกรวย และตัว h หมายถึงความสูงกรวยนะคะ ตามที่โจทย์กำหนดกรวยสูง สิบสี่ เมตร แปลว่าโจทย์กำหนด h เท่ากับ สิบสี่ ชัดเจนเนาะ ดังนั้นเราทราบ h แล้ว เส้นผ่านศูนย์กลางฐานยาว หก เมตร ไม่ได้กล่าวถึงคำว่ารัศมี ดังนั้นรัศมี r ยังไม่รู้นะคะ คำถามคือปริมาตรมีเท่าไหร่ ดังนั้นข้อนี้ค่ะ ถ้าวาดภาพ นักเรียนจะพบว่าฐานกรวยตามที่โจทย์ระบุมา เส้นผ่านศูนย์กลางคือเส้นประที่ผ่านจุดตรงกลางยาว หก เมตร และกรวยสูง สิบสี่ เมตร นี่คือภาพของกรวยที่ได้ตามโจทย์ข้อนี้นะคะ สิ่งที่ขาดไปแล้วเรายังไม่รู้คือตัว r พูดหลายครั้งแล้วนะคะว่า r นี่มีความสัมพันธ์กับเส้นผ่านศูนย์กลาง โดยมันจะคิดเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง ดังนั้นเส้นสีเหลือง นั่นคือ r นะคะนักเรียน r เป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางตามที่โจทย์กำหนด เส้นผ่านศูนย์กลางคือ หก ครึ่งของ หก คือ สาม r จึงเท่ากับ หก หารด้วย สอง มีค่าเป็น สาม สาม เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นทราบและ r เท่ากับ สาม เมตร h เท่ากับ สิบสี่ เมตร ไม่ต้องทำอะไรมากตามที่โจทย์กำหนดเลย ดังนั้นในบรรทัดที่สอง ตรงนี้อ้างถึงโจทย์นะคะ จากโจทย์จะได้ เราจะเริ่มการแทนค่าโดยคำว่าปริมาตรกรวยแทนได้ด้วยตัว v ในภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปริมาตรอะไรก็แล้วแต่เนาะ แทน v ได้เลย เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ ตามสูตร แล้วคูณพาย ซึ่งพายตามโจทย์กำหนดชัดเจนว่า ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ให้แทนลงไปเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด แล้วคูณ r กำลังสองคือ สาม คูณ สาม และคูณ h คือ สิบสี่ อันนี้ตามโจทย์กำหนดเลยนะคะ เมื่อแทนค่าเสร็จแล้วก็จะพบว่าจะมีบางจำนวนคือ สาม ตัวนี้กับ สาม ตัวนี้ตัดทอนกันได้ และ เจ็ด กับ สิบสี่ ก็ตัดทอนกันได้ สาม กับ สาม โดยใช้แม่ สาม ตัดเหลือ หนึ่ง หมดเลย เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ตัวเลขที่เหลือจากการตัดทอนจะเหลือเพียงแค่ ยี่สิบสอง คูณ สาม แล้วก็คูณ สอง ค่ะ เป็นเทคนิคในการคำนวณเนาะ จะทำให้ตัวเลขน้อยลงนะคะ เอา ยี่สิบสอง คูณ สาม คูณ สอง ผลคูณที่ได้ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง นั่นเองค่ะนักเรียน ในส่วนนี้คือปริมาตรค่ะ ปริมาตรมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตอบเลยค่ะว่าดังนั้น กรวยนี้มีปริมาตร ลอกข้อความคำถามลงมานะคะ กรวยนี้ มี ปริมาตรตามที่คำนวณได้นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หน่วยเป็นลูกบาศก์ เมตร อย่าลืมว่าการคำนวณหา หน่วย ขอโทษ อย่าลืมว่าหน่วยของปริมาตรนะคะ จะขึ้นต้นด้วยคำว่าลูกบาศก์ ก็เป็นการหาปริมาตรกรวยที่โจทย์กำหนดค่า h กับค่าพายมาให้เพียงแค่นักเรียนหา รัศมี r เองนะคะ ตัวอย่างถัดไปตัวอย่างที่สองกล่าวว่า โจทย์กล่าวถึงกรวยไอศครีม กรวยไอศครีมอันหนึ่งมีสูงเอียงยาว สิบห้า เซน รัศมีฐานยาว เก้า เซน กรวยจุไอศครีมได้กี่ลูกบาศก์เซนโดยกำหนดค่าพายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ ค่ะ คำว่าจุในทางคณิตศาสตร์ก็หมายถึงปริมาตรกรวยค่ะ ถ้าวาดภาพตามโจทย์กรวยอันนี้นะคะ จะมีฐานที่ รัศมีฐานยาว เก้า ชัดเจนนะคะ โจทย์ข้อนี้กำหนด r เท่ากับ เก้า เซนติเมตร ไม่ต้องหา r เอง มาดูต่อว่าโจทย์ข้อนี้กำหนดอะไรเพิ่มอีก โจทย์กำหนดว่ามีสูงเอียง สิบห้า เซนติเมตร คือเส้นเฉียงนี้ สิบห้า เซนติเมตร แต่สิ่งที่เราต้องการคือตัว h ที่เป็นสูงตรง ดังนั้นสำหรับข้อนี้ค่ะ ไม่ได้กำหนดตัว h มาให้ ต้องหา h เอง สิ่งที่โจทย์ถามคือปริมาตรกรวย เพราะฉะนั้นตั้งสูตรเดิมเลยคือจากสูตร ปริมาตร กรวย ถ้ายังจำไม่ได้นะคะ เปิดไปกลับไปเลยค่ะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม คูณพาย r ยกกำลังสอง h นะคะ ตัวที่เราทราบค่าแล้วมีพาย มี r เหลือ h ที่เรายังไม่ทราบ h ต้องหาเองค่ะนักเรียน หาจากสิ่งที่โจทย์กำหนดสิ่งที่มี ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง ดูที่ปากกาสีฟ้าที่จะเน้นลงไป เรามีว่าสูงเอียง สิบห้า รัศมี เก้า ส่วน h คือด้านที่เหลือ มันก็คือสามเหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นการหา h ให้อ้างถึงทฤษฎีพีทาโกรัสที่ ด้าน A ด้าน B เป็นด้านประกอบมุมฉาก C เป็นด้านตรงข้าม จะได้ว่า C กำลังสองมีค่าเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสอง วิเคราะห์แล้ว C จะพบว่า C เป็น ห้าสิบห้า B คือ h แล้ว a คือ เก้า แทนค่าค่ะ แทน c ด้วย สิบห้า เป็น สิบห้ากำลังสอง เท่ากับ แทน a ด้วย เก้า เป็น เก้ากำลังสอง แล้วบวก h ยกกำลังสอง แทน b ด้วย h นะคะ แทนค่าครบแล้วจะพบว่า สิบห้ากำลังสอง คือ สองร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ เก้ากำลังสอง คือ แปดสิบเอ็ด แล้วก็บวก h กำลังสอง เพื่อที่จะหา h แก้สมการจัดรูปใหม่ค่ะ ย้าย แปดสิบเอ็ด ไปลบกับ สองร้อยยี่สิบห้า จะได้ว่าเท่ากับ h กำลังสอง ลบธรรมดานะคะ สองร้อยยี่สิบห้า ลบด้วย แปดสิบเอ็ด ได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดังนั้น h กำลังสองมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ซึ่ง หนึ่งร้อยสิบสี่ เท่ากับ สิบสอง ยกกำลังสอง แปลว่า h ตัวเดียวเท่ากับ สิบสอง ค่ะ h ที่โจทย์ไม่บอก ที่ให้หาเอง h จะเท่ากับ สิบสอง เซนติเมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นจากโจทย์นะคะ เราอ้างเลยจะได้ เราคำนวณหา h ทางด้านซ้ายแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็มาเขียนต่อเลยว่า จากโจทย์จะได้ปริมาตร v เท่ากับเศษ หนึ่งส่วนสาม คูณพาย คือ สามจุดหนึ่งสี่ ตามโจทย์กำหนดเลยนะคะ แล้วคูณ r ซึ่งโจทย์กำหนดว่าเป็น เก้า คูณ เก้า สองตัว และคูณ h ที่เราหาได้ว่าเป็น สิบสอง แทนค่าลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะพบว่า สาม ที่เป็นตัวส่วนด้านล่างตรงนี้สามารถตัดทอนกับ เก้า ได้ หนึ่ง ตัว ใช้แม่ สาม สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า ค่ะ ตัวเลขที่เหลือจากการตัดทอนคือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สาม คูณ เก้า และคูณ สิบสอง นะคะ นี่คือตัวเลขที่เหลือ แล้วก็คูณธรรมดาเลย สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สาม คูณ เก้า แล้วก็คูณ สิบสอง ผลที่ได้ออกมาเป็นหลักพันค่ะ หนึ่งพันสิบเจ็ดจุดสามหก นี่คือปริมาตรของกรวยไอศครีมรูปนี้นะคะ ดังนั้นสรุปตามข้อความที่โจทย์ถามว่า กรวย จุไอศครีมได้ เอาคำตอบมาเลยนะคะ หนึ่งพันสิบเจ็ดจุดสามหก หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ โจทย์บอกว่า กรวยมีปริมาตร หนึ่งพันสี่จุดแปดศูนย์ ลูกบาศก์เซนติเมตร อ้าว ตัวอย่างนี้กำหนดปริมาตรกรวยมาให้นะคะ และกำหนดว่าเส้นผ่านศูนย์กลางฐานยาว สิบหก เซนติเมตร ถามหาความสูงกรวยว่าเป็นกี่เซนติเมตร ตรงข้ามกับสองตัวอย่างแรกเลย ลองดูรูปภาพกันดีกว่า ฐานกรวยเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบหก ตามที่โจทย์กำหนด คือเส้นประที่ครูกำลังเขียนอยู่เนาะ สิบหก ซอมอ แล้วลากเส้นสูงเอียงสองเส้นลงมา ปริมาตรคือ หนึ่งพันสี่จุดแปดศูนย์ คำถามคือกรวยนี้สูงตรงเท่าไหร่ ถามหา h นะคะ เอ๊ะ มันตรงข้ามกับสองตัวอย่างแรกเลย เรามาดูกันดีกว่า ถามถึงความสูงกรวยโดยกำหนดปริมาตร ดังนั้นเวลาเริ่มทำอ้างถึงสูตรปริมาตรกรวยเหมือนเดิมนะคะ เขียนว่าจากสูตร ปริมาตร กรวย โจทย์กำหนดอะไรถามอะไรอ้างสิ่งนั้นนะคะ จากสูตรปริมาตรกรวยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสอง h นะคะ อ้างเสร็จแล้วอ้างต่อจะว่าจากโจทย์ จะได้ ดูซิว่าโจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง ประโยคแรกกำหนดว่าปริมาตรเป็น หนึ่งพันสี่จุดแปดศูนย์ ดังนั้นปริมาตรกรวย <coughs> แทน หนึ่งพันสี่จุดแปดศูนย์ ลงไปค่ะ แล้วตามด้วยเท่ากับในสูตรคือเศษหนึ่งส่วนสามคูณพายโจทย์กำหนดว่า สามจุดหนึ่งสี่ ค่ะ พายตัวเนี้ยแทนเป็น สามจุดหนึ่งสี่ ลงไป แล้วคูณ r ค่ะ r คือรัศมีแต่โจทย์ไม่ได้กำหนด แต่ต้องทราบว่ารัศมีคือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง โจทย์บอกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบหก ครึ่งหนึ่ง สิบหก คือเอา สิบหก หารสอง ได้ แปด ดังนั้น r เท่ากับ แปด เซนติเมตรนะคะ แทน r ตัวนี้ด้วย แปด คูณ แปด ลงไปนะคะ r ยกกำลังสอง และสุดท้าย ตัว h คือสิ่งที่เราต้องหาเขียน h ไว้เหมือนเดิม แล้วว่าโจทย์ข้อนี้เราจะได้สมการที่มี h เป็นตัวแปรค่ะนักเรียน ทันไหมเอ่ย ที่มี h เป็นตัวแปรแก้สมการเพื่อหาค่า h ค่ะนักเรียน โอเคไหม เอาละค่ะ เวลาแก้สมการทำอย่างไรบ้างนะคะ ก็จัดรูปสมการใหม่ด้วยการย้ายตัวเลขออกจากตัวแปร h ให้หมดเลยนะคะ ทีนี้ในการคิดเลขมันแล้วแต่เราเลยเนาะว่าจะว่าจะคิดยังไง เช่น นักเรียนอาจจะนำ สามจุดหนึ่งสี่ เนี่ยค่ะ คูณกับ แปด สองตัว ก็ได้นะคะ ก็ได้ เอ หนึ่งพันสี่จุดแปดศูนย์ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ คูณแปด แล้วก็คูณแปดนะคะ สามตัวนั้นคูณกันจะเป็น สองร้อยจุดเก้าหก แล้วก็ส่วนสามยังคงอยู่คูณ h นะคะ แล้วเท่ากับทางซ้ายคือ หนึ่งพันสี่จุดแปด นะ ต่อไปแก้สมการเพื่อหา h ก็ย้ายสามไปคูณย้าย สองร้อยจุดเก้าหก มาหาร จะได้ว่า หนึ่งพันสี่จุดแปด หาร สองร้อยจุดเก้าหก แล้วก็คูณสาม จะเท่ากับค่า h นะคะ หนึ่ง หนึ่งพันสี่จุดแปด เนาะ หนึ่งพันสี่จุดแปด คูณสาม จะเท่ากับ สามพัน กว่าๆ แล้วก็หาร สองร้อยจุดเก้าหก ผลที่ได้ออกมาจะเป็น สิบห้า เป๊ะพอดีเลย h มีค่าเท่ากับ สิบห้า ค่ะ h มีค่าเท่ากับ สิบห้า ดังนั้นนะคะ ดังนั้น ความสูง ของกรวย สิบห้า เซนติเมตรค่ะนักเรียน โอเคไหม ข้อนี้ก็เป็นการประยุกต์โดยใช้เรื่องสมการเข้ามานะคะ ก็ตั้งสูตรปริมาตรกรวยแล้วแทนค่าตัวเลขตามที่โจทย์กำหนด จะพบว่าเป็นสมการที่มี h เป็นตัวแปร แก้สมการเพื่อหาค่า h ก็จะได้ว่า h เท่ากับ สิบห้า เซนติเมตรนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นตัวอย่างการหาปริมาตรกรวยนะคะ ขอให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมในโจทย์อื่นๆที่มีการประยุกต์มากกว่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ